สำหรับในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับนักลงทุนครับผมขอสรุปประจำวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนแบบนี้เลยนะหน้า buy ทองคำลงมาแล้วยังพอมีลุ้นไหมคำตอบคือยังพอมีลุ้นครับเพราะว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยลงจริงนะแต่ยังไม่ได้เป็นการสะท้อนชัดเจนว่าลงเพื่อกลับไปเป็นหน้า sell หรือลงเพื่อทำการเด้งขึ้นต่อเพื่อไปทำ high ใหม่ดังนั้นขา buy ทุกคนไม่ว่านักลงทุนจะติด buy อยู่ที่บริเวณจุดไหนก็ตามบางคนอาจจะโชคร้ายหน่อยไป buy ไว้นู่นเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปลายยอด ซึ่งมีจริงๆบางคนเขาติดไม้ sell อยู่เขาก็ต้องการ hedge ไม้เอาไว้ครับทุกท่านก็เลยไปเปิดไม้ buy บริเวณยอดตรงนี้พอเปิดปุ๊บทองย่อปั๊บเลยจบเลยครับทีนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ต้องกังวลใจและผมเองก็มีออเดอร์ buy เข้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนด้วยก็ยังไม่ได้กังวลใจสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมกังวลใจและรวมไปถึงพี่ๆขา buy ที่จะต้องกังวลใจก็คือทองคำต้องร่วง หลุด หนึ่งเก้าห้าเจ็ด กับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์จุดแปดเก้า ถ้าหลุดจากสองตัวเลขตัวนี้ไปได้หน้า buy ควรจะยอมนะครับอันนี้พูดกันด้วยภาษาแบบว่าเรียบง่ายตรงไปตรงมาควรจะยอมนะครับแล้วคุณยอมไหมยอมครับผม cut ทิ้งแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันชัดมากแล้วกับการที่ทองเนี่ยถ้าจะขึ้นมันจริงๆมันต้องขึ้นหนึ่งเก้าห้าเจ็ดตรงนี้ด้วยซ้ำครับทุกท่านตรงนี้แล้วก็ตอนนี้เลยด้วยไม่ควรนะจะไหลลงลึกกว่านี้ไปจนถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์ถ้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์นั่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่กำลังจะแจ้งเตือนกับผมแล้วว่าคุณครับคุณเตรียมตัวได้แล้วนะ เรือของคุณเนี่ยมันกำลังจะชนกับธารน้ำแข็งแล้วคุณต้องเตรียมสละเรือนะครับแล้วผมก็จะไม่ดื้อแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกครับนักลงทุนทองคำเนี่ยลากกินบ่อยเพราะฉะนั้นผมจะอาศัยกลยุทธ์แบบว่าเทรดหลอตน้อยๆที่สุดถ้าเทียบกับเงินต้นในพอร์ตแล้วก็จะตั้ง เอส แอล ในจินตนาการเอาแทนพอราคาไหลลงมาตรงนี้ปุ๊บผมจะดูก่อนว่าเมื่อจบ time frame หนึ่งชั่วโมงนี้เขาจะปิดตัวต่ำกว่านี้ได้ไหมถ้าเกิดว่ายังยังอยู่สูงกว่าบริเวณจุดดังกล่าวตรงนี้นะครับนักลงทุนหรือว่าลงมาแล้วทิ้งไส้ย้อนกลับขึ้นไปแบบนี้แปลว่าสบายเลยฮะ สบายเลยคือยังไงครับสบายเลยก็หมายความว่าผมยังสามารถถือลุ้นต่อได้ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าปิดตัวต่ำกว่าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ไปเลยอันนี้ชัดแล้วล่ะกัปตันเรือบอกกับเราแล้วว่าถึงเวลาต้องสละเรือแล้วครับคุณโดดครับ <laughs> เรียบร้อยง่ายไหมฮะคุยกันง่ายๆแค่นี้เลยครับนักลงทุนครับจบและย้ำอีกครั้งขา buy ตอนนี้น่าจะกำลังร้อนใจไม่ต้องร้อนใจ ดูตัวเลขตัวนี้เอาไว้ครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจุดสาม ถ้าทองจะขึ้นจะถามผมว่าทองจะขึ้นตอนไหน ตอนไหนเนี่ยผมตอบไม่ได้แต่ถ้าทองจะขึ้นในนักลงทุนจริงๆมันต้องขึ้นตรงนี้ถ้ามันจะยังเป็นหน้า buy มันต้องตรงนี้เลยหลุดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับแต่ขอให้อยู่ในโซนน้ำเงินมันต้องขึ้นจากโซนน้ำเงินตรงนี้ถ้าจะยังเป็นหน้า buy นะครับ แล้วพี่ติด buy อยู่ด้านบนไม่เป็นไรติด buy อยู่ด้านบนหลุดหนึ่งเก้าห้าศูนย์ cut เหมือนกันครับนักลงทุนครับผมแต่อย่าลืมนะไม่ใช่ว่าหลุดอย่างเดียวต้องปิดตัวด้วยถ้าปิดตัวต่ำกว่าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ตรงนี้ต้องพิจารณาในการ cut loss นะครับผมโอเคขา buy น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับคุณแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ buy เลยครับมีแค่นี้ครับ หกร้อย เจ็ดร้อย จุดซึ่งแตะแล้วด้วยครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจุดสาม ถ้านักลงทุนจะพิจารณาในการ buy เหลือแค่นี้จริงๆ ถ้าจะไป buy ต่ำกว่านี้ยิ่งต่ำยิ่งราคาสวยมันไม่ใช่ การที่นักลงทุนจะ buy นักลงทุนจะต้อง buy ในยามที่ยังมีโอกาสเป็นขา buy นักลงทุนอย่าไป buy ในยามที่เขาเป็นหน้า sell นั่นคือการเทรดสวนเทรนสวนสถานะตลาดมันจะเหนื่อยเหนื่อยเหมือนก่อนหน้านี้ครับที่นักลงทุนจะ buy ตรงไหนมาก็ตามแต่ยังไงก็ลุ้นไม่ขึ้นทองขึ้นแป๊บเดียวก็ลงขึ้นแป๊บเดียวก็ลงมันจะตกสภาวะแบบนั้นเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำดังกล่าวนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้าใจตรงกันขา buy ขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวครับทีนี้มาดูฝั่งขา sell ด้วยครับผมขา sell บอกว่าคุณครับที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างนี้เริ่มมีลุ้นหรือยังคะต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์เริ่มกลับมามีลุ้นสำหรับฝั่งขา sell หน่อยๆแล้วครับแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังสำหรับคนติด sell อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยต้องบอกว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่ผมบอกกับนักลงทุนไปครับว่าขา sell จะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ขา sell จะต้องลงต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบจุดแปดเก้า ให้ได้ถ้าต่ำกว่านั้นได้โครงสร้างขา buy ที่สร้างขึ้นมาช่วงต้นสัปดาห์มันจะเริ่มเกิดรอยร้าวและก็แตกเลยครับนักลงทุนและก็สามารถกลับไปเป็นหน้า sell ได้เลยแต่ถ้ามันไม่ลงผ่านโซนน้ำเงินตรงนี้ขอให้ขา sell ที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างเข้าใจตรงกันด้วยนะครับว่าคนขา buy ถ้าเขาไม่ buy บริเวณยอดดอยเขาจะ buy กันตรงไหนตรงไหนจะเรียกว่าเป็นจุดสะสมกำลังของขา buy มันคือจุดตรงนี้เลยครับคือพูดง่ายๆว่าบริเวณดังกล่าวตรงนี้เนี่ยมีขา buy ยืนรอกันเต็มไปหมดเลยครับยืนขวางประตูด่านหน้า sell เอาไว้เพราะถ้าหลุดตรงนี้ได้ขา buy ก็จะยอมอ่ะผมยอมเปิดประตูให้คุณกลับไปเป็นหน้า sell ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน ก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าขา buy ไม่ยอมนะฮะแล้วการขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งของราคาทองคำมันจะต้องเริ่มต้นขึ้นในโซนน้ำเงินตรงนี้อย่างแน่นอนครับทุกท่านไอ้คำว่าแน่นอนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทองมันจะต้องขึ้นและให้เรา buy อย่างแน่นอนนะครับแต่หมายความว่าถ้ากรณีมันจะต้องขึ้นจริงๆในวันนี้เนี่ยนะครับผมให้น้ำหนักว่ามันจะต้องขึ้นในโซนตรงนี้ซึ่งแตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยถ้าหลุดมันก็กลับไปเป็นหน้า sell ได้ ต่อมาคือคนที่บอกว่า คุณครับแล้วผมมีไม้ sell จากด้านบนเลยเนี่ยสวยๆแบบปลายไส้มาเลยฮะแล้วยังถือต่อได้ไหมโชคดีหน่อยครับการที่นักลงทุนได้ไม้ sell จากเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะมีจุดบังคับโครงสร้างเทรน sell อยู่ที่ หนึ่งเก้าหกสอง ตามที่นักลงทุนได้เห็นอยู่ในภาพนี้เลยคือพูดง่ายๆว่าการเด้งกลับขึ้นมาของราคาทองคำขา sell ด้านบนเนี่ยจะยังไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยครับถ้าทองไม่ได้เด้งจนถึง หนึ่งเก้าหกสองจุดเจ็ดหก แต่ถ้าเกิดว่าทองได้ทะลุ หนึ่งเก้าหกสองจุดเจ็ดหก ไปได้เมื่อไหร่แล้วก็ ความเสี่ยงที่ทองจะกลับขึ้นไปทำ high ใช้คำว่า high ใหม่เลยนะครับที่สูงกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นี่จะมาทันทีเลยนะฮะ คือถ้าทองอยู่ในโซนน้ำเงินตรงนี้ขา buy ที่ขา sell ที่ sell แล้วได้กำไรเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในการแบ่งปิดเก็บทำกำไรบางส่วนครับไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาเพราะว่าทองมันจะย้อนแล้วครับนักลงทุน เอาแล้วตอนนี้คือผมจะ run กำไรแบบยาวๆได้หรือยังครับหน้า sell ยังถือกำไรได้แต่ยัง run ยาวไม่ได้การจะ run ยาวของนักทุนทองจะต้องหลุด หนึ่งเก้าห้าศูนย์จุดแปดเก้า ลงไปแบบนี้จะเป็นการทำลายโครงสร้าง buy และ run ยาวๆได้ครับทุกท่านประมาณนี้เลยนะครับนักทุนนี่คือบทสรุปครับของทองคำในวันนี้ถ้าเกิดว่าขา sell เข้าใจตรงกันนะครับขอเลขหนึ่งเออขอเลขสองคนละหนึ่งตัวด้วยครับ ครูเปา Trading Challenge Season หนึ่งนะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงยี่สิบธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมากระยะเวลาการเทรดยาวนานถึงสามเดือนเลยครับรางวัลที่หนึ่ง ห้าหมื่น บาทรางวัลที่สอง สองหมื่น บาทรางวัลที่สาม หนึ่งหมื่น บาทและรางวัลที่สี่ถึงรางวัลที่แปดคนละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลยมาร่วมสนุกกันนะขอบคุณครับครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ เจ เจ Go Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน เจ เจ Go Signal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เจ เจ Go Signal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่านผมมีบริการ Copy Trade นะครับคือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับแล้วผมก็เทรดทุกคู่เลยทองสกุลเงินหลักสกุลเงินรองดัชนีน้ำมันยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ